สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกๆคนเลยนะคะ วิชาสังคมศึกษาวันนี้นะคะ คุณครูจะพาพวกเรานะคะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีตามสถานภาพบทบาทและหน้าที่ แล้วไปดูในคลิปกันนะคะว่าเนื้อหามีเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
สถานภาพและบทบาท สถานภาพและบทบาทเป็นหนึ่งในองค์ประกอบของการจัดระเบียบทางสังคม โดยการจัดระเบียบทางสังคม คือการกำหนดแนวทางการปฏิบัติในการแสดงพฤติกรรมของสมาชิกในสังคม ให้ดำเนินไปด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อย รวมถึงเพื่อให้สมาชิกในสังคมมีสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน อันจะนำไปสู่การร่วมมือร่วมใจปฏิบัติสิ่งต่างๆ ซึ่งทำให้ตนเองและสังคมเกิดความสงบสุข มีความก้าวหน้ามั่นคง และเจริญรุ่งเรือง อย่างไรก็ตาม สถานภาพและบทบาท เป็นสิ่งที่มีความสัมพันธ์กัน สถานภาพหมายถึง ตำแหน่ง หรือสถานะที่บุคคลได้รับจากการเป็นสมาชิกของสังคม ซึ่งเป็นสิ่งที่กำหนดว่าบุคคลนั้นมีบทบาทหน้าที่ต่อตนเอง ครอบครัว ชุมชน สังคม และประเทศชาติอย่างไร และบุคคลหนึ่งอาจมีมากกว่าหนึ่งสถานภาพ โดยสถานภาพแบ่งได้เป็นสองประเภท ได้แก่ สถานภาพที่ติดตัวมาแต่กำเนิด และสถานภาพที่ได้มาภายหลัง สถานภาพที่ติดตัวมาแต่กำเนิด เป็นสถานภาพที่ได้มาตั้งแต่แรกเกิด โดยบุคคลไม่ได้ใช้ความสามารถของตนเองในการได้มา เป็นสถานภาพที่ค่อนข้างถาวร แต่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เช่น สถานภาพทางเพศ เช่น เพศหญิง เพศชาย สถานภาพทางเครือญาติ เช่น ความเป็นพ่อแม่ ลูก พี่ น้อง อา น้า ลุง ปู่ ย่า ตา ยาย สถานภาพทางอายุ เช่น วัยทารก วัยเด็ก วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ สถานภาพทางเชื้อชาติ เช่น เชื้อชาติไทย สถานภาพทางถิ่นกำเนิด เช่น คนภาคเหนือ คนภาคกลาง สถานภาพที่ได้มาภายหลัง เป็นสถานภาพที่บุคคลจะต้องใช้ความสามารถหรือการแข่งขันเพื่อให้ได้มา เป็นสถานภาพที่เปลี่ยนแปลงได้ เช่น สถานภาพจากการสมรส เช่น ความเป็นสามี ภรรยา สถานภาพการเป็นบิดามารดา เป็นสถานภาพที่ได้มาเมื่อมีสามี ภรรยามีบุตร ซึ่งรวมถึงการรับเด็กเป็นบุตรบุญธรรมด้วย สถานภาพทางการศึกษา เช่น ความเป็นนักเรียน นักศึกษา การจบปริญญาตรี สถานภาพทางอาชีพ เช่น ข้าราชการ ครู นักกีฬา นักธุรกิจ จิตรกร นักร้อง สถานภาพทางการเมือง เช่น สมาชิกพรรคการเมือง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร รัฐมนตรี นายกรัฐมนตรี บทบาท หมายถึง พฤติกรรมของบุคคลที่แสดงออกโดยสอดคล้องกับสิทธิ หน้าที่ และสถานภาพของตนในสังคม เช่น นายนลินทร์ มีสถานภาพเป็นแพทย์ บทบาทของนายนลินทร์ คือดูแลรักษาผู้ป่วยทุกคนอย่างเต็มกำลัง โดยไม่เลือกปฏิบัติว่าผู้ป่วยเป็นใคร และให้ความรู้ด้านการแพทย์ที่ถูกต้องแก่ผู้ป่วย
เราทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นส่วนหนึ่งของสังคม ซึ่งการเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนั้น จะต้องคำนึงถึงสิทธิ เสรีภาพ และหน้าที่ในการเป็นพลเมืองที่ดี และวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับสิทธิ เสรีภาพ และหน้าที่ในการเป็นพลเมืองที่ดีค่ะ สิทธิ หมายถึงอำนาจหรือผลประโยชน์ที่ได้รับการคุ้มครอง และรองรับตามกฎหมาย สิทธิที่เป็นสิทธิเฉพาะบุคคล เช่น สิทธิในชีวิตและร่างกาย สิทธิในครอบครัว หรือแม้แต่สิทธิในการประกอบอาชีพ สิทธิที่เกี่ยวกับทรัพย์สิน เช่น มีสิทธิในการให้ผู้อื่นเช่าบ้าน หรือมีสิทธิในการขายที่ดินของตน ซึ่งการใช้สิทธิของบุคคลนั้นมีข้อจำกัดค่ะ คือ การใช้สิทธิต้องเป็นไปตามขอบเขตและหลักการที่กฎหมายกำหนดไว้ และจะละเมิดสิทธิของผู้อื่นมิได้ และสิทธิบางอย่างที่เป็นสิทธิเฉพาะตน ผู้ใช้สิทธิจะต้องใช้ด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ เสรีภาพ หมายถึงความเป็นอิสระของบุคคลที่จะกระทำการต่างๆ ได้ตามความต้องการของตน โดยไม่ละเมิดต่อผู้อื่นและไม่ผิดกฎหมาย ซึ่งเสรีภาพของประชาชนไทยตามรัฐธรรมนูญ มีดังนี้ เสรีภาพในการนับถือศาสนา การประกอบอาชีพ ในร่างกาย เคหสถาน การศึกษาอบรม การเดินทาง การพูด การเขียน การพิมพ์ และการโฆษณา เสรีภาพในการรวมกันเป็นสังคม เสรีภาพในการเป็นสมาคม สหภาพ สหกรณ์ และพรรคการเมือง การชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธ และสุดท้าย เสรีภาพในการส่งข่าวสารโดยทางไปรษณีย์หรือทางอื่นที่ชอบโดยกฎหมาย ซึ่งขอบเขตของการใช้สิทธิเสรีภาพของตนนั้น จะต้องอยู่ภายใต้ขอบเขตของกฎหมายนะคะ หน้าที่ในการเป็นพลเมืองที่ดี หน้าที่หมายถึงภาวะที่บุคคลต้องกระทำหรืองดเว้นกระทำตามที่กฎหมายกำหนด ทั้งนี้ต้องคำนึงว่าเมื่อเรามีสิทธิแล้วเราก็ต้องมีหน้าที่ด้วย เช่น หน้าที่ในการรับราชการทหาร หน้าที่ในการเสียภาษีอากร หรือแม้แต่หน้าที่ในการเข้ารับการศึกษาภาคบังคับ พลเมืองดีย่อมต้องมีคุณธรรมหลายประการ เพื่อส่งเสริมความเจริญก้าวหน้าของชาติ เช่น เคารพศรัทธาและช่วยทำนุบำรุงศาสนา การเคารพกฎหมาย การมีความซื่อสัตย์สุจริตทั้งกาย วาจา ใจ การอดทน การมีความรับผิดชอบ และการเสียสละ
มาถึงกิจกรรมการเรียนรู้กันค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ มีกิจกรรมการเรียนรู้ให้นักเรียนได้ทำสองข้อด้วยกันนะคะ เมื่อเราศึกษาข้อมูลนะคะ จากคลิปวิดีโอที่ครูเจี๊ยบนำมาให้แล้ว ก็มาลงมือทำกิจกรรมกันนะคะ ข้อที่หนึ่งให้นักเรียนระบุสถานภาพและบทบาทของคนในสังคม ครูเจี๊ยบมีตัวอย่างนะคะ ให้ดูข้างล่างนี้ตามที่ครูเจี๊ยบกำหนดให้ข้างล่างนี้นะคะ นักเรียนสามารถที่จะทำได้เยอะกว่าที่ครูเจี๊ยบกำหนดนี้ก็ได้ ใครทำเยอะก็ได้คะแนนเยอะ ใครทำได้มาน้อยก็ได้คะแนนน้อยนะคะ และข้อที่สอง ให้นักเรียนพิจารณาเรื่องสิทธิและเสรีภาพจากกรณีตัวอย่างดังต่อไปนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนข้อความโจทย์นะคะ ลอกโจทย์ลงไปด้วย แล้วก็ทำเครื่องหมายถูกนะคะ ถ้าเกิดว่าข้อความนั้นเป็นข้อความที่มันถูกต้องใช่ไหมคะ และเครื่องหมายผิดหน้าข้อความที่ไม่ไม่มีความถูกต้องหรือว่าไม่สอดคล้องเลยนะคะไม่ยากเลย ชั่วโมงนี้ทำงานไม่ยากเลยนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อวันที่ของตัวเองด้วยนะคะ เขียนหนังสือเขียนให้สวยงามให้อ่านง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดใครทำไม่เป็นระเบียบครูเจี๊ยบก็จะส่งคืนให้แก้ไขนะคะอ้าวเสร็จแล้วก็ส่งถ่ายรูปนะคะ ส่งเข้าอัลบั้ม ส่งงานวิชาสังคมศึกษาของวันนี้ด้วย พบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ ชั่วโมงนี้หมดแล้ว หมดเวลาแล้ว ครูเจี๊ยบลาไปก่อน สวัสดีค่ะ